ตอนนี้เรามาจอดทานข้าวที่ร้านกำนันบุญส่งบอก ลูกชายกำนันบุญส่งนะครับ เราบังเอิญมาเห็นครับ สติ๊กเกอร์สิทธิ์ออนอตตี้นะครับนี่ป้ายทะเบียนนี้นะ ครับผมเดี๋ยวเราตามที่อาจารย์บอกถ้าเจอสติ๊กเกอร์อาจารย์ที่ไหนแจกค่าน้ำมัน200 บาทครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายอีกคลิปหนึ่งเนาะว่าเจ้าของรถเป็นใครรถคันนี้สีขาวนะครับน้ำมันสูง15 ปีนะครับเนี่ยครับ อ่ะใครมีสติ๊กเกอร์ ออนอตตี้ติดอยู่ที่รถถ้าอาจารย์ไปเจอที่ไหน อันนี้อาจารย์เจออยู่ในเมืองกาฬสินธุ์อาจารย์กำลังจะไปโคราชอาจารย์ก็จะแจกค่าน้ำมัน200นะครับเนาะ แต่เราไม่รู้ว่ารถใคร
อืม
เราไม่รู้ว่ารถใคร เอาสวัสดีครับรถพี่วะ
สวัสดีครับ
เอาตามผมบอกว่าถ้าเจอสติ๊กเกอร์รถผมที่ไหนผมแจกค่าน้ำมัน200นะครับเด้อ นี่ครับเจอเจ้าของรถแล้วครับโอ้จับได้แล้วท่านโอ้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
นี่ครับเจอสติ๊กเกอร์ที่ไหนเราแจกค่าน้ำมัน200นะครับเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว200นี่เอาไปต่อยอดตำเล่าไปต่อต่อ
รอหยอดครับต่อเหมือนแล้วครับเรียกรถเลย
อ่า ผมดูเรียกยังเรียกยัง เรียกยัง
กินข้าววะครับกำลังมากินข้าวเพื่อกันว่าจะไปโคราช
อ้าวแสดงว่าตอนเย็นอาจารย์ไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ครับไม่อยู่อยู่เขาสำนักบอก
เดี๋ยวไปมุกดาหารก่อน
อ๋อครับได้เจอกันแล้วละมือนี่มาหาหวาที <laughs> ขอบคุณนะครับ
อ่า